เอ็มนพจักรอัตนนท์นะครับ เป็นบรรณาธิการบริหารของสำนักข่าว Today ในเครือ Workpoint ครับ
คุณเอมาปลูกผมที่ MediHair แบบ 2 in 1 ด้วยโปรแกรมปลูกผมแบบ Non Shaven FUE กับการบำรุงเส้นผมด้วย Regenera Medi Cell มาเพียงวันเดียวสามารถทำสองอย่างพร้อมกันแบบ 2 in 1 ได้เลย บอกเลยว่าคุ้มมาก นอกจากจะได้แนวไรผมใหม่ที่ดูสวยเป็นธรรมชาติแล้ว รากผมใหม่ก็กลับมาแข็งแรงเร็วกว่าเดิมไปอีก ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก American Board ที่ MediHair รับรองว่าปลอดภัยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแน่นอน หากใครสนใจปรึกษาคุณหมอฟรี MediHair ยินดีให้บริการค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็แฟนคลับก็เยอะอยู่แล้ว ที่ต้องเตรียมใจคือมันอาจจะเยอะกว่านี้ไปอีกเพราะว่าหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกนะ